ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Shokun19 วันนี้ผมเล่นกับพี่ผมอีกแล้ว วันนี้ก็คือเกม Backroom
ชวนดูข้างล่างดิ ดูที่พื้นดิ มันเป็นองค์กรลับองค์กรหนึ่งอะ ศรัทธาในเรื่อง Backroom ปะ
ใช่ไหม
ใช่ น่ากลัวมาก มา
แต่ของจริงน่ากลัวกว่า
เข้ามาเร็ว
ใช่ปะเฮ้ยแชมป์
เข้ามา
มันออก มันเข้า
ช้าเองอะ
มันเข้าตาม
ไม่กดวิ่งด้วย เลยวิ่งช้าเอาเร็ว
เข้ามาแล้ว
โอเค
ทำไมโชว์เห็นบางคนว้าไปเลย ค้างเหรอ
อุ้ยน่ากลัวมาก เบาเสียงหน่อยยังไงยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงโชว์อะ ถ้าโชว์ไม่เบาเสียงอะ
ผมก็เบาแล้วนะ โอ้ย
ไม่ต้องปิด เปิดนิดหน่อย เดี๋ยวไม่มีเสียงผี มาแล้ว teleport แล้ว MEG
MEG อย่างเงี้ย M จุด E จุด
องค์กร MEG
องค์กร M จุด
อย่าก๊อปคำพูดพี่เหอะขอร้อง พูดอะไรพูดไป ไม่มีเสียงคนโทรศัพท์
กันแหละ เอ้า Backroom มันเป็นแบบนี้เหรอ
มันยังไม่ได้เข้า Backroom
อ๋อ ผมเพิ่งเห็นสัญลักษณ์
กดสีเขียว ไม่กดสีเขียว
กดเร็ว
หันหน้ามา
ทำไมเกมนี้ผมไม่ค่อยเหล็กอะ ผมเห็นคุณใส่หน้าหมวกกันนะ
นี่รับ
Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the MEG.
โอ้ย
If you are hearing this, you are now an official member
เดี๋ยว ต้องกดปะ
ไม่ต้อง
and are part of the Compass Point Regiment. Members of this regiment are to take care of simple missions that higher ups give them.
ก็ให้ภารกิจพวกเรา
On the counter, there is a computer
ตามล่าปีศาจใน Backroom แน่เลย
received missions to go
กดข้ามเลย
On the back wall
ครับ
เคพี่ข้ามมาแล้ว ชั้นแรก
ชั้นแรกกันแหละ
อ้าวเปิดไงอะ
เผื่อไม่ได้ ลองก่อนนะ
รอก่อน
ไม่ใช่จะ
มาดูที่นี่ดิ ตรงนี้เป็น shop
สับคืออะไรอะ
ขายของขายของอย่าไปกดนะ
ขายของเหรอ
รีบเมื่อไหร่จะมา อันนี้เป้าหาของก่อนเป้า
พวกเรา Backroom เขาก็ไม่มีอะไรอยู่เลย
นี่ไง
วันนี้
โอ้ย
คุณเหรอตรงไหน
อะไรไม่รู้ในทีวีอ่ะ เขาให้ทำอะไรอ่ะ
ออก เว้ยอะไรอะ ฉันมาโชว์ได้หน้ากากมานะ
เขาให้ทำอะไรพี่อยากรู้
ทำไมโชว์ได้หน้าจอสีดำมาแชมป์
อะไรได้หน้าจอสีดำเลยโชว์
แต่ตรงนี้ขอบขอบอะ โชว์น่าจะไปกดคอมมามั้ง
มันปกติอยู่แล้ว
M E G
มันทำไงอะมันเล่นยังไงอะโชว์
เออผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น เรากดดิ ผมเขาไม่เอา หาแล้ว
อ๋อนี่เขาให้เลือกสถานที่ก่อน
อาหารที่ตรงไหน
อันนี้
ผมก็เรียกหรอก
โอเคโชว์เข้าลิฟต์เลย เข้ามา
ลิฟต์โคตรเก่าอ่ะ
ปิดแล้ว
แต่ถ้าเราออกไปเราก็จะอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะ
ไม่อะมันก็กดไม่ได้นะ โชว์
นะ อะไร
เกมเริ่มเสียงดังแล้ว
ของคุณอะไรไม่ใช่ของผม
โอเค เลเวล1เขตที่อยู่อาศัยได้ ไอ้ควายเอ้ย ว้าย โคตรโคตร โอ้ติดอะไรตรงเนี้ย เฮ้ยมันไปก่อนให้มันไปก่อน <laughs> เสียงยังดังอ่ะ
<laughs> ขอบคุณนะไม่ใช่ของผม
ไป ชมปรับแสงหน่อยก็ได้
ลองคน ปรับแป๊บ
ไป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 ไม่ต้องไปไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับ
ผมปรับแสงก่อน
มามา
ทำไมภาพผมมันเลือๆ
มาเร็ว พูดดังๆหน่อยค
ทำไมภาพผมมันเลือๆ
ลิปเก่าชวนพูดเบามากเลยนะรู้ป่ะ
เออใช่
โอ้ยไฟฉาย
ผมไม่ได้ไฟฉาย
มันมีปุ่มไฟฉายอยู่
ไหนอะ
ข้างล่างตรงกระโดดอะ F F โชว์มาเร็ว
เล็บใช่ปะ
อันนี้อะไรเนี่ยรายงาน ไปไป
ถ้ามันมาแล้วจะขึ้นรีบลิฟต์ใช่ปะ
ไม่ต้องจุกแล้วแหละไม่น่าจะกลับลิฟต์ทันแล้ว นี่ข้างล่างมันเป็นโรงจอดรถอะ โชว์ตามพี่มาได้เลยนะ
เฮ้ยโชตก
ก็ขึ้นมาขึ้นมา
โชเจอมัน เอามันขึ้นไม่ได้
ไหน
มันไม่มีทางขึ้น
นี่
ทำไมโชขึ้นไม่ได้
ไอ้เชี่ยมาแล้วไอ้เชี่ยมันมา
ให้มันโชว์ฆ่าตัวตายกันก่อนนะโช
ไอ้ไม่โชว์ครับ
โหลดแมปด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเล่นคนเดียวก่อนนะเดี๋ยวโชว์ดูให้ว่าผีมันมาจากไหน
โชว์ตายไปจริงเลยปะ
ตายจริง อะไร
นี่ไงโชว์กลับมาแล้วน่ะตึงลิฟต์เนี่ย
เออ
ไอโชว์อย่าเพิ่งออกไปนะ <laughs> โคตรเสียงยังดังอ่ะ
เมื่อกี้ฉันไม่รู้นะโชว์หล่นได้ไหนแล้วมันไม่มีทางขึ้นอ่ะ
เห็นอยู่โชว์ตกลงไปแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ กดวิ่งนะกดวิ่งกดวิ่งเอาไว้
วิ่งหน่อยเนี่ย
เออไม่ใช่เอาปุ่มอันนี้ออกก่อน เอาปุ่มวิ่ง
ผมก็วิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งออก ไปไปไป คราวนี้ชนน้ำหน้าก่อนชนน้ำหน้าก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้เพราะเมื่อกี้มันมาหลัง เดินตรงเลย
แบบผมจีนเอาใครก็ไม่รู้
มันจะมีเสียงโชว์ อย่าเพิ่งกลัวมันจะมีเสียง เสียงแบบ แปลว่ามันมาแล้วปะ
ทำไมอันนั้นมันไม่มีเสียงอ่ะ
อะไรนั่นมีเสียงพี่ได้ยินเสียงอยู่
ไอตัวนั้นออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลย
ไปไปเลย
นั่งทำไมอ่ะ
โชว์ออกออกก่อนออกก่อน
แชมป์อะจะกลัว
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้หลังมันน่ากลัวกว่าข้างหน้าอีกนะ
ทำไมอ่ะ
หลังมันน่ากลัวแบบมันจะมีปีศาจมาข้างหลังตอนไหนก็ได้ จะไปประตูฝั่งเดิมเลยนู่นประตูตรงนู้นอะ
เราต้อง นั่นเหรอ
กลับสิครับ กลับกลับ
จะกลับอยู่
มันเห็นน่ะโชว์มันอยู่ตรงไหนวะ
โจเห็นมันอยู่ตรงเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้น่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีนะที่มันเข้าเลยมันฮะน่ะมันทำแบบเหมือนจริงมากเอาจริงมันมีกระเพงร่องผลน่ะ
มันเป็น มันเป็นปีศาจแบบนี้มันเป็นปีศาจบุไอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นปีศาจ Backroom เลยตัวที่มันเป็นขีดๆแบบนี้
แชมป์น่ะตรงนั้นมันมีกำแพงร่องผลน่ะมันดีมากเลยนะ
เออแต่เราก็
ถ้าไม่มีก็ตายหมด
แต่บางครั้งเราก็กลับไม่ทันไง
ใช่
quest มันให้เราทำอะไร
เออ
ไปโชว์ไปต่อ
เราอยู่ห้องที่มันมีเวลา
ไหนเวลา
น่ะบน
อ๋อเวลาที่ลิฟต์จะปิดละมั้งไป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 ก่อนไปก่อนไป
ไป
โชว์โชว์คุณไปเหมือนเดิมที่ดูหลังให้
มาดิ
ไปดิ
เดินช้าจัง
ก็อยู่หลังโชว์ตลอดเนี่ย ว้า
เอาคนปลอมเหรอ ใครคนปลอม
คนอะไรเดินมาโชว์
เฮ้ย คนปลอมเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมเขาก็มา
คืออะไรอ่ะคนอะไรวะคนหัวโล้น
แชมป์เผื่อมันเป็นก็ได้เผื่อมันเป็นแบบเป็นตัวหลอกอะไรพวกนี้ มันอยู่หรือเปล่า
มันตายปะวะ
อ๋อมันดักพวกเราแชมป์
อ๋อน่าจะเป็นปีศาจเอ้ยเดี๋ยวอีก1 นาทีเดี๋ยวอันนี้ก็เอาละเดี๋ยวปล่อยคนมันออกไปก่อน ถ้ามันปิดไฟเปล่าปิดไฟดิ เปิดไฟเหมือนเดิมเปิดไฟเหมือนเดิม โอเคเวลาใกล้กันหมดละ โชว์ถอยหลังมาหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ไป
ใครก็ได้ต้องมีคนล่อแต่ก็เข้าลิฟต์เหมือนเดิมอ่ะ
แล้วมันมาอยู่ตรงหน้าลิฟต์เนี่ยนะเลย30 กว่าวิละเดี๋ยวลิฟต์ก็ปิด
แชมป์
ฮะ
แล้วถ้าไอตัวนี้ทั้งสองตัวมันมา นี่ ดีแบบ
ไม่ มา อีก20กว่าวิ
โอ้ยขอโทษด้วยที่ผมพูดไม่ค่อยดัง แต่ไม่ได้พูดด้วย
ดูดิแล้วมันแบบดักอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่ออกไปไม่ได้เลยอะ
ใช่ภารกิจเราทำยังไงอ่ะ ออกเพื่อน
อ่ะอันนี้เหลือ10วิแล้ว
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนพี่
ไปเราจะกดปิดลิฟต์ละ
แปด เดี๋ยวกดนะ
เดี๋ยวพี่กดเอง
ทำไมอ่ะ
ด้วยความแน่ใจ
ความแน่ใจมันไปยังเรา
สุดแล้วโอเคปิดแล้ว
มันยังเตะประตูอยู่เลย
โอเคโชว์
มันยังเตะประตู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมอ่ะ
ขึ้นชั้นสองแล้วไง
เริ่มมาฉิวเขียนว่าศูนย์เนี่ย
มาแล้ว อ๋อกลับมาฐาน MEG
อ๋อต้องเริ่มด่านใหม่
เราจะไปด่านไหนดี อะไรคุณต้องทำภารกิจ อ๋อพี่ยังทำภารกิจไม่เสร็จเลย
อ๋อ ไปกัน
อันนี้ไงเลือกใหม่ได้ละครั้งนี้พี่จะไป
ที่
ไปหลบไปล็อบบี้หรือจะไปถนนลึกลับดี
ถนนลึกลับ
ไปล็อบบี้ดีกว่า
ไปดิ กูไปดิ
ไป เข้าลิฟต์เลย
ด่านต่อไปถนนลึกลับนะ
ไม่ใช่อันนั้นมันล็อบบี้ก่อน
ล็อบบี้ต่อไป
ไม่เดี๋ยว
ก็ถนนลึกลับ ต่อไป ต่อพี่ครับ
เฮ้อ
จะเปิดเสียงดัง จับเจ็บเฮ้ย
มา โอเคมาแล้วล็อบบี้
มันจะมาก่อนหรือเปล่า
Backroom ของจริงเลยเนี่ย
พี่ครับผมกลัวมันมา
มาเหอะมันอย่างน้อยมันก็น่ากลัวน้อยกว่าด่านที่แล้ว
อันนี้มันมีไฟ ทำไมมันมืด
โชว์ไปหน้าไป
ผมเสียวตูด
ไปทางไหนพี่จะเดิน
ทำไมผมเจอคุณสีขาวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปดิไปดิ จะบอก ไป
เชี่ยหายเลย
ไปรีกลับรีบ พี่ไม่สนแล้วพี่จะกลับรีบ
ฉันจะกลับลิฟต์เหมือนกันโชไม่สนเหมือนกันฉันจะกลับลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหน
รีบอยู่นี่
ดูก่อนดูก่อน
ไม่มีหรอกมั้งไปไปไป
แชมป์ออกไปแชมป์เจอนะ
ไม่มีไม่มี
ไปก่อนเลย
พูดดังๆหน่อย
ไปก่อนเลย
มันไม่มีมาดิ เดี๋ยวเขาพี่ตายโชว์ต้องอยู่คนเดียวล่ะ
ผมไม่อยู่ผมไม่เห็นพี่อ่ะ
นี่นี่อยู่นี่ ไปไป
ถ้ามันมาพวกเราจะต้องตายสองคนอ่ะ
พี่วิ่งเร็วอยู่
ผมลืมกดวิ่ง
มันกลับทางเดิมไปทางนู้น
มันให้เรามาทำภารกิจทำไมอ่ะ
แล้วก็มันเป็นภารกิจของ M อะไรวะ MEG
MEG
อุ๊ยตรงนี้เป็นเริ่มห้องแปลกละ
ใช่ เรากลับลิฟต์ได้ไหมถ้ามันมา ไม่ได้ก็จู
อุ้ยตรงนี้มืดมืดว่ะ
รีบ กลับเถอะ
มันกลับไม่ทันแล้วโชว์เราลืมทางหมดแล้วอ่ะ
กลับไปไม่มั่วถ้าเจอก็
เราต้องกลับลิฟต์ถ้าเรากลับลิฟต์ได้ก็น่าจะได้อยู่
ใช่ ผมเจอประตูทางออก ของ Backroom พี่รอดบนเพลงพี่ไปไหนผมยังไม่รู้เลย
เอ้า
พี่
พี่หาประตูอยู่เอ้างั้นมันกลับมาที่เดิมอ่ะ งั้นเราไปตรงมืดๆกัน
ถ้าเราเจอก็ตายกันหมดนะ ทำไมภาพ
ว้าว มันมาเป็นหนอนเลย
เอ้ย
มันมาเป็นหนอน
พี่หน่อย
มันมาเป็นหนอนเลย กลับลิฟต์มันตามมาแล้ว
เชมอย่ารี รอผมด้วย
ช่วยไหนเออนั่นแหละ
คุณไม่รอเลยนะ
ก็ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยคุณก็ไปก่อนผมมาผมวิ่งช้ากว่าใคร
มันเลี้ยวได้เออ
เอ๊ะ
ก็ที่พี่ไม่รอเพราะว่าเดี๋ยวพี่หาทางออกให้ไง
พี่ครับพี่ครับ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
มันจะใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวพวกคุณจะมาทำไมหนู
นี่ไง กลับมาเข้ามา
อ้าวทุกคนพี่ครับรอก่อน
ตามมา มาเราดูก่อน
โหตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวเดิมนี่มันไม่ใช่ตัวเดิม
ออกไปดูใหม่ไหม
ไม่
ไม่คือมันต้องออกไปดูใหม่อ่ะเวลามันจะเหลือเยอะเลยอ่ะ ไปโชว์ไปดูหน้าไปโชว์ไปดูหน้า พี่โดนกัดไปรอบนึงแล้วไงโชว์ต้องไปแล้วแหละ ไปเลยพี่ตามหลัง
มันมาแล้ว
โอ้
เข้ามาเป็นตัวแล้วเป็นช่องเนาะ
มันเป็นหนอนยักษ์
เว้ย มันมาแล้ว
โอ้ย
มันไม่เลี้ยวอ่ะ ไหนแล้วคุณเลี้ยวไปไหนครับผม
อ๋อมันนอนเหรออ๋อนี่อ๋อพี่โดนกัดอีกแล้วเนี่ย
เอาทำไมฉันไม่ลงเนี่ย
เลือดมันไหลอ่ะถ้าเราอยู่ใกล้มันเนี่ยแหละโอ้ย โชว์เราเข้าไปใกล้มันดิ
ฉันเลือดชนรถด้วยสีเหลืองคือเลือดแต่ว่าสีเขียว
สีเขียว
ชนไม่เลือด รถนิ่ง
ไปไหนแล้ววะ นู่นอยู่นู่น
มันดักเรา
โชว์เร็วๆมาดูก่อน
อาจจะมาแล้ว
เนี่ยโอ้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 ยห้ามไปอยู่ใกล้มัน
ทำไมเลือดชนไม่ลด
โชว์ไปดูใกล้มันได้แต่พี่ตอนนี้ไม่น่าจะไหวละ
ทำไมอ่ะ
มันทำ damage อะ ไม่ใช่โชว์เดินไปใกล้ๆดิมันจะ เหมือนเรามองมันไม่ได้ ถ้าหน้าจอแดงอะแปลว่าใช่โชว์ลงไปดิ
เลือดไม่ลดเลย
ได้โชว์ไม่มามีโชว์ไม่แดงวะโชว์เข้าไปใหม่ดิ
โอ้ย
โอ้นั่นไงนั่น้ไงที่บอกอะ
โอ ย โอ้ย โอ้โหแล้วมันเลือดลดไปเยอะด้วยนะ มันไปยัง
มันยังเลย มันติดอะ ว้าโอ้ย
มันติดเหรอ
ใช่มันติดแล้วแบบทั้งห้องตรงเนี้ย คือเป็นเลเซอร์หมดเลยอะแบบ
ไหนอะ สิ
ไปเข้ากัน โหอย่างยาก
อย่างยาก ด่านต่อไปน่าจะต้องเป็นด่าน
ไม่ด่านต่อไปแล้วเดี๋ยวจบละ
เออ
เพราะว่ามัน20 นาทีแล้ว
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวจะ 16แล้วนะ
นี่มันเลยมาแล้ว
ยังไม่เลยจะใกล้แล้ว
อะไร
เฮ้โชกุนออกไปดูมันครั้งสุดท้าย
มันยังติดอยู่เลย โอ้ยทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดที่ผมจะตาย
กดไลค์เพื่อให้โชว์ไม่ตาย
กดไลค์ด้วย
เฮ้ย
เอ้าคุณพี่ พี่จะไปอยู่ใกล้มันทำไมอ่ะ ผมต้องออก กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ยังไม่จบ มันใกล้แล้ว
ยังไม่จบขอร้อง นะครับ นั่นเอง ต่อไปกด
นี่ไงพี่กลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โอ้ยกว่าจะรอด
กดจะรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ด้วยนะ
นะครับ
ทำไมดึงผ้าแกเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้
โอเคจบแล้ว
จบแล้วแล้วพวกเราออกกันเอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย